สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังคงเป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้อยู่อีกหนึ่งคลิปค่ะ โดยคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะมัดรวมสองสำนักให้ทุกท่านได้ดูกันเนาะก็คือแนวทางของเซียนโคราชแล้วก็พ่อขอนแก่นนะคะ มัดรวมให้ทุกท่านได้ดูกันในคลิปนี้นะคะ ยังไงนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูเข้าไปฟังเข้าไปเอาแนวทางตัวเลขเนาะใครเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องก็ขอฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนเข้ามาดูเข้ามาเห็นใหม่นะคะ ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสองสำนักในคลิปนี้นะคะ จะมีทีดีทีเด็ดอะไรมาฝากเราค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาหลังจากที่คลิปแรกนะคะ ก็ได้ลงไปเป็นบทสัมภาษณ์ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนะคะ เป็นคลิปแยกคลิปสัมภาษณ์ส่วนตัวของพ่อเลยเนาะเพราะว่าพ่อมีหลายแนวทางมีหลายตัวเลขนะคะ ที่ต้องอธิบายนะคะ ก็เลยจะเป็นบทสัมภาษณ์ลงให้เป็นคลิปแรกไปแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะคะได้ลงไปนะคะ รวมสามสำนักก็คือแนวทางของอ่า ลาวปริศนานะคะอาหลงนะคะ แล้วก็ปู่ซุ่มเงียบมัดรวมสามสำนักให้คลิปก่อนหน้านะคะ ก็จัดทำลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะก็ยังเหลือทีดีทีเด็ดของเรานะคะอีกสองสำนักนั่นก็คือแนวทางของพ่อขอนแก่นแล้วก็เซียนโคราชนั่นเองค่ะพลาดไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับแนวทางของพ่อขอนแก่นงวดที่ผ่านมานะคะกลับมาทวงคืนบัลลังก์จริงๆค่ะคุณพ่อคุณแม่แนวทางของพ่อขอนแก่นนะคะเข้าไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะเลขล่างสี่ตัวนะคะเลขล่างสี่ตัวงวดเมื่อกี้ออกไปที่อ่าหนึ่งเก้าเนาะแนวทางของพ่อขอนแก่นจับคู่มาก็มีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าจริงๆนะคะก็เลยเข้าเป็นในส่วนเลขล่างสี่ตัวนะคะสมกับที่พ่อมั่นใจแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วพร้อมบอกว่าจะกลับมาเฮงมาหมานมาทวงคืนบัลลังก์เจ้าพ่อเลขลาวให้ได้ว่างั้นนะคะเข้าจริงๆนะคะแล้ววันนี้ก็ยังมีฝากคำมาบอก เอฟ ซี บอกว่าวันนี้จับตามองดูให้ดีๆนะคะพ่อคัดมาให้เน้นๆคาดว่านะคะถูกอีกนะคะไม่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะคะอันนี้คือคำที่พ่อขอนแก่นฝากให้เซียนส่องมาบอกมากล่าว เอฟ ซี นะคะยังไงเห็นตัวเลขแล้วคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบไหมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้เซียนส่องอ่านด้วยเนาะเผื่อมาเจอว่าโอ้ เอฟ ซี ชื่นชอบเลขตัวนี้กันเยอะนะคะทรงคือทรงเป็นตมาเซียนส่องจะได้ไปหยิบจับด้วยแรงนี้จะได้เฮไปด้วยกันสันดอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลานะคะเรามาจดชัดฟานยาวกันเลยดีกว่าเนาะอ้อแล้วก็ ใครที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์ม่วงหวานนะคะวันนี้นะคะเซียนส่องได้ติดต่อไปแล้วแต่ว่าไม่มีการตอบรับมานะคะน่าจะเป็นที่อาจารย์ม่วงหวานน่าจะติดงานติดธุระนะคะวันนี้ก็เลยจะไม่มีแนวทางลาวของอาจารย์ม่วงหวานนะคะยังไงก็เดี๋ยวเรารอเอางวดวันศุกร์ก็แล้วกันเนาะให้อาจารย์ม่วงหวานสะดวกนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาปล่อยแนวทางให้เราอีกเหมือนเดิมนะคะและก็ขอฝากหน่อยนะคะก่อนที่จะดูแนวทางตัวเลขนะคะความสวยความงามนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ครีมตัวนี้ใช้ดีจึงบอกต่อค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวหน้ามองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะหน้าไม่มีความชุ่มชื้นเนาะหน้าดำหน้ากำหน้าแล่ว่าสั้นเออใครที่มีปัญหาเหล่านี้ลองเอาครีมตัวนี้ไปใช้ดูนะคะบอกเลยว่าใช้ง่ายมากเป็นเนื้อสัมผัสครีมนะคะซึมซับเข้าผิวง่ายนะคะทาง่ายๆทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวค่ะตัวนี้นะคะเซนสองการันตีเลยถ้าเกิดว่าใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกเนาะจะมีผลลัพธ์ให้เห็นก็คือน่าจะดูสว่างกระจ่างใสขึ้นฝ้ากระที่เคยหนาๆจะดูจางลงภายใน สองถึงสี่ กระปุกนะคะตัวนี้บอกเลยว่า เป็นตัวที่ ไม่ว่าใครจะใช้ก็คือชื่นชอบถูกอกถูกใจแถมถ้าใครเป็นฝ้านะคะเคยใช้ครีมตัวไหนที่ทาแล้วเนาะไม่กล้าออกแดดเพราะว่าครีมรักษาฝ้าส่วนใหญ่ออกแดดแล้วมันจะผิวมันจะบางนะคะมันออกแดดไปแล้วแสบหน้าทำให้หน้าแดงตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขามีแต่ทำให้เราสวยขึ้นเฉยๆเออแต่ว่าไม่ทำให้แสบร้อนไม่ทำให้หน้าแดงนะคะออกแดดได้ตามสบายแต่ตอนกลางวันก็แนะนำให้ปกป้องแสงแดดหน่อยก็คือทากันแดดหน่อยนิดนึงนะคะที่จริงแสงอ่ากันแดดเราควรจะทากันอยู่แล้วนะคะใครที่ไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาก็ควรต้องทาเนาะเพราะว่าแสงแดดเป็นอันตรายต่อผิวหน้ามากๆไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรือว่าทำให้หน้ามีตกกะมีริ้วรอยนะคะเป็นอันตรายมากๆเราต้องทากันแดดอยู่แล้ว ปกป้องตอนกลางวันตอนกลางคืนต้องบำรุงนะคะใครสนใจติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยค่ะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะใครใช้อยู่รีบเอาไปตุนเพราะว่าตอนนี้ของเหลือน้อยมากๆนะคะไม่รู้ว่าจะขาดสต็อกหรือเปล่านะคะคุณพ่อคุณแม่คะหรือถ้าใครอยากเอาไปลองให้รีบติดต่อมานะคะของหมดล็อตนี้นะคะอาจจะต้องรออีกสักพักใหญ่นะคะใครที่สนใจอย่าลืมกริ้งกรังหรือว่าทักข้อความมาหาเซียนส่องนะคะโอเคค่ะพ่อ พูดไลฟ์ไม่ได้นะคะเดี๋ยวคนที่ เขารอแนวทางตัวเลขเขาจะหายคอเราเอานะคะมาดูตัวแรกกันเลยนะคะคลิปนี้นะคะสองสำนักพ่อขอนแก่นแล้วก็เซียนโคราชนะคะมาเริ่มกันที่พ่อขอนแก่นกันเลยเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อขอนแก่นค่ะบอกว่าเด่นวิ่งรูดฟันไปที่เลขเก้ากับเลขหกค่ะ ลาวเด่นไปที่เก้ากับหกนะคะจับคู่มานะคะเก้าสาม เก้าสี่ หกสาม หกสี่ เก้าเก้า ศูนย์เก้า หกหก ศูนย์หกค่ะ เน้นหนักพิเศษนะคะไปที่สี่หางแรกนะคะเน้นไปที่เลขเก้าสาม เก้าสี่ หกสาม หกสี่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพ่อขอนแก่นฝากเลขสามตัวมาเอาขออภัยค่ะฝากเลขสี่ตัวมาหนึ่งหางนะคะวันนี้จับสี่ตัวมาให้เลยหนึ่งหางแค่นๆเนาะก็คือเก้าสามหกสี่นั่นเองค่ะ ลองเลือกลองคัดสรรดูนะคะลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อขอนแก่นก็ทรงคืออยู่จริงๆนะคะสมกับที่พ่อบอกว่าอาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างก็เป็นได้นะคะลองเลือกดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาแคปหน้าจอได้เลยค่ะ โอเคนะคะไปต่อกันนะคะกับอีกหนึ่งทีเด็ดนะคะที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็คือแนวทางของเซียนโคราชค่ะ เลขลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะเด่นวิ่งรูดให้มาคือเลขสองกับเลขสามนะคะเน้นหนักไปที่เลขสองค่ะ หลักร้อยลาวนะคะให้มาวันนี้ก็มีเลขห้าเลขหกและก็เลขเก้า เซียนโคราชเน้นไปที่เลขห้านะคะจับคู่มานะคะก็มีเก้าสี่ เก้าห้า ห้าสี่ ห้าสอง หกสอง สี่สอง ห้าหก หกสี่ สี่สาม ห้าสาม หกสาม เก้าสาม นะคะถ้า เอฟ ซี รู้สึกว่า ไม่รู้จะเอาตัวไหนมันเยอะเกินไปงบน้อยทุนน้อยลองเลือกเอาตัวที่เซียนโคราชเน้นมาให้ก็ได้นะคะเซียนโคราชเน้นมาหกหางด้วยกันนะคะคู่เด่นก็คือ เก้าสี่ เก้าห้า ห้าสี่ หกสอง สี่สอง แล้วก็ห้าหกค่ะเน้นมาหกหางนะคะเลือกเอาตัวนี้ก็ได้นะคะเซียนโคราชว่าอย่างนี้เนาะอ่ะแล้วก็มีฝากเลขสามตัวมาสามหางค่ะ เก้าหกสอง เก้าสี่สอง แล้วก็ห้าเก้าสามนะคะส่วนเลขสี่ตัววันนี้ฝากมาสองหาง ห้าหกเก้าสาม และก็สี่ห้าเก้าสามค่ะ นี่ก็คือแนวทางในวันนี้ลาวพัฒนาของเซียนโคราชค่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอได้เลยค่ะ อ่า ครบถ้วนกระบวนการนะคะคลิปนี้รวมสองสำนักเนาะก็สรุปว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของทางช่องบุญนำโชคนะคะมีมาฝาก เอฟ ซี รวมทั้งหมดหกสำนักสามคลิปนะคะยังไงก็อยากให้ทุกท่านดูให้ครบนะคะทุกสำนักนะคะจะได้วิเคราะห์ถูกว่าเลขตัวไหนมาแรงนะคะเลขตัวไหนน่าลุ้นน่าลองเนาะยังไงเย็นนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนจะเลือกลงทุนเลือกหยิบจับนะคะเซียนสองก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนสมดังปรารถนานะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยขอให้ทุกท่านได้รับโชครับทรัพย์กันในเย็นนี้นะคะและก็ที่สำคัญขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะโอเคเนาะคลิปนี้นะคะต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้หลังจากจบคลิปเลขลาวนะคะก็จะพา เอฟ ซี ไปตามต่อรัฐบาลไทยวันนี้ทีเด็ดห้ามพลาดนะคะมีแต่สำนักเด็ดๆนะคะมารวมกันในวันนี้เลยฝากทุกท่านทุกคนคอยติดตามชมด้วยนะคะคลิปนี้ซันสองขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ